สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาดูความน่ารักของสามหนุ่มสามมุมของค่ายโตเกียวมิวสิกกันค่ะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ทั้งสามหนุ่มสามมุม หนุ่มใหญ่หนุ่มเล็กเลยนะคะ ค่ายนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องซีแกรมนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหน น้องซีแกรมก็จะได้พวงมาลัยฮักจากบ้านฮักแม่ๆเยอะมากเลยนะคะ แทบล้นคอเลยนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากๆ น้องอายุน้อยสุดในวงนะคะ แต่ก็มีความรับผิดชอบเท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะคะ สุดยอดมากๆค่ะน้องซีแกรม เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เสียงดีนะคะ มาแพ็คคู่กับครูชินจังกับน้องคอปเตอร์ เข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศบนเวทีกันค่ะ เก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวแค่นี้ แต่น้องมีความรับผิดชอบมาก แล้วก็เสียงดีหมั่นฝึกซ้อมเพลงนะคะ เป็นที่รักของแม่ๆแฟนคลับทั้งหลายนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากน้องสิแกรมแฟนเพจนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ